สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ในเกมอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นเกมแบบจำลองชีวิตนะทุกคนนะ มาดูกันว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มที่แบบแรกก่อน แบบแรกผมจะเลือกผู้ชายแล้วกัน ไปเลย ผู้ชายนะผู้ชาย ปุ๊บ ผู้ชายเสร็จแล้วไงต่อ อันนี้ขอให้พูดแล้วกันเนาะ ก็ไปต่อเลยครับผม โอเคทุกคน ผมเลือกเด็กคนไหนดีนะ เอาคนไหนดี คนไหนดี คนสีขาว เฮ้ย คนผิวแทน เฮ้ย คนผิวน้ำตาล แล้วคนผิวดำเลย คนผิวดำแล้วกันเนาะ โอเค นอน น้องนอน อันนี้ไม่น้องเล่นด้วยนะครับผม มีน้องมาเล่นด้วยนะ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน พี่ขอเล่นก่อนนะ เด็กคนนี้พี่ขอตั้งชื่อว่า ภาษาไทยได้ไหม โอเค น้
ตาย
องชื่ออะไร นนเนี่ย คนนี้ต้องชื่ออะไรนนท์
นอน
ต้องชื่อนนท์ใช่ไหม ชื่อนนท์นะ
นอน
นนท์เนี่ย
เอา
นนทบุรีอ่ะ
เอาชุดสา
ไม่ได้ ไม่ได้เหรอ เป็นชื่ออังกฤษแล้วกันเนาะ ก็
เอาไม่หมด
อ๋อ ชื่อ LOVE นะครับผม ชื่อเลิฟนะครับ
เอาไม่หมด
เด็กคนนี้ชื่อเลิฟ ไปไป
เอาไม่หมด
โอเค ไปกันเลย ที่ด่านแรก ด่านแรกนะครับผม โอ้ มีพ่อเด็ก มีพ่อเด็ก มีแม่เด็ก โอ้ แม่เด็ก โอ้ แม่ แม่ แม่
โคตี
อ้าว นนท์ นนท์ เลือกไหน เลือกไหน ให้น้องเลือกครับ
หัว
อ้าว น้องเลือกมามี่อ่ะ มามี่อ่ะ มามี่รับรักหนูด้วยอ่ะ
พ่อ
พ่อ พ่อเนี่ย โอ้โหย
พ่อ
พ่อผิวจี พ่อยังผิวขาวอะไรดำเฉยเลย อ้าว ผิดแล้วนี่ ผิดแล้ว ผิดแล้ว อ้าว เอาไหม เอาไหม ไปเลย ข้าม ข้าม เอาไหน เอาไหน เอาไหน
โจดี
เอาไหน เอาไหน เอานี่ นี่ นี่ อันนี้
โคดี
เออ ต้องเอาแม่นะ
นอน
โอ้ มา มาเร็วลูก มา มาเอาแม่เร็ว มาเอาแม่ เอาแม่ โว้ย เอาดูดนมแม่แล้วลูก ดูดนมแม่นะ ดูดนมนะลูกแม่นะ โอเคโอเค ไปด่านที่สองกันเลย ไปต่อทุกคนไปต่อด่านที่สองด่านที่สองเอาไงด่านที่สอง
สอง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
อา
เดี๋ยวผมให้น้องเล่นแล้วกันเนาะ
แมน
ด่านที่สองเอาไง คือไงอะทุกคน
ปวดขา
อ๋อนอนกดเลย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 อะฮือ เราต้องระวังต้องระวัง อ่ะสามสองเอาใหม่นะ อ่ะกดเลยอย่าเพิ่งระวังระวังกดเลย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  หยุดหยุดหยุดกันหยุดกันกดเลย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 รัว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 จังหวะนี้จังหวะนี้จะถึงไหมถึงไหมถึงแล้ว โอ้โหอยู่ในอ้อมออบของอ้อมกอดแม่แล้ว
ตัวสาย
ไปไป
กดสี่
ไปสามไปสาม ไปไปไปยังไงจังหวะนี้อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด ยังไงจังหวะนี้ คืออะไรทุกคน น้องเอาไหนเอาไหนให้น้องเลือกน้องเลือก
เก
โอเค เอาหุ่นยนต์ เอาหุ่นยนต์แล้วไงต่อเอาหุ่นยนต์สุดเกาะอ้าวอ้าว ทำร้ายของเล่นอีก เอาพ่อเข้ามาพ่อว่าไง โอ้ โอ้โอ้พ่อโมโหแล้วโอ้ไม่นะ
หาพ่อ
สงสัยต้องเป็นของเล่นของพ่อแน่เลยอ่ะเอาของลูกลูกชอบใจด้วยผ่านเฉย
นอน นอน นอนนี่
ไปกันต่อไปกันต่อ อันนี้ชื่อน้องเลิฟนะครับผมทุกคนน้องเลิฟน้องเลิฟนี่เลิฟเลิฟ
นอน
โอ้ยโตขึ้นมาไปแล้ว เริ่มโตขึ้นมาแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย เอาไปไปไป
ปวด
ชีวิตวัยเรียน ชีวิตวัยเรียนของน้องเลิฟจะเป็นยังไง มีเพื่อนผู้หญิงด้วย
ปวดแม่
มีเพื่อนผู้หญิงด้วย
พ่อชาย
เอาสิเอาไหนเอาไหนเอาไหน
เนื้อจี
เอาไหน เอ้ยเอาไงจังหวะนี้
พ่อ
เดี๋ยวนี้เอาไง
Limimina Nola?
เนาะ
Ага.
อะไรอ่ะ โอ้นั่งโต๊ะเดียวกันด้วยอ่ะทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยจีบสาวสำเร็จเหรอ
อาเต็ด
ไปกันต่อไปกันต่อ
อาเต็ด
ไปกันต่อ
Uh-uh-uh.
โอ้แม่ว่าอะไรเนี่ยแม่ขี้บ่นจังล่ะ
ปวดขี้
ฮะแม่ใช้ทำความสะอาด
เออ
โอ้ my god ถูถูเลยแล้วเข้าถูถูเลยถูถูถู
ปวดขี้
ถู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 ให้ทั่วถูให้ทั่ว โอ้ my god ถามจริงใครใช้ส้วมนี้เนี่ย ถามจริง ถูเลยถูเลยถูให้ทั่วถูให้ทั่ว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  นี่นี่ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยเออนั่นแหละนั่นแหละ เออ ถูมาเลยเหรอถามจริงต้องให้ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ตรงนี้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 เออตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย เยี่ยมมากเยี่ยมมากให้น้องผมทำนะเนี่ย เอาเลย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 เออทั่วทั่วทั่วไอ้สะอาดไอ้เยี่ยมออง มันจะคำว่าสะอาดเอี่ยมอ่องหรือเปล่าไอ้หนู โอเค
เอาแปด
เฮ้ยมีเพชรด้วยอ่ะทุกคน
แปด เอาแปด
โอเคอุ้ยเริ่มโตแล้ว โอ้โหน้องเลิฟเราน้องเลิฟเราเริ่มโตแล้วอ่ะ โอเคกดเลยกดเลยเออนั่นแหละ โอเคเดี๋ยววันนี้อย่าเพิ่งกด อย่าเพิ่งกด โอเคโอเค เด็กคนนี้กำลังทำอะไร กด ดูก่อนดูก่อน โอเค กดเลย ตกปลา ตกปลาไปหนึ่งทีทำไงจังหวะนี้ อย่าเพิ่งกด ตกปลาไปหนึ่งทีนะครับทุกคนตกปลาไปหนึ่งที ตกปลาไปหนึ่งทีนะ อ้าวจังหวะนี้ปลาเป็นไปไหมเดี๋ยวก่อนตีเปล่าตีเปล่า โอ้ได้ปลาแล้วตัว
เอา
โอเค
Hey guys.
มาโอ้โหทุกคนเมื่อกี้ไม่โฆษณาด้วย ก็อย่าลืมเวลาเล่นก็อย่าลืมปิดเน็ตนะทุกคนนะ
เก้า เก้า
อย่าลืมปิดเน็ตกันด้วยนะ โอเคนอนกดเลย กดเลย กดเลย โอเคไปกันต่อทุกคน กดอย่าเพิ่งกด ไปกันต่อไปกันต่อ ไปไป อันนี้คืออะไร อ๋อ ไปนอนไปไปหาคนนี้ไปหาคนนี้นี่คนนี้คนนี้คนนี้ วิ่งไปหาคนนี้คนนี้คนนี้เออคนนู้นด้วยคนนี้ด้วย คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยวิ่งไปหาคนนี้เออคนนู้นด้วยคนนี้ด้วยคนนี้วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเลยวิ่งไป โย่เฮ้ยสวัสดีเพื่อนโอ้เข้าสู่ชีวิตสังคมมีเพื่อนแล้ว
เอา
โอเค
90
ไปไงต่อ
เอา10
อ้าวไปกันต่อเลยกดเลย เฮ้ยทำไรอ่ะ ปีศาจในความมืด
เออสัตว์เออีสัตว์
ป ศา จในความมืดเอากดเลยกดเลยกดเลยเฮ้ย
นะ นะ
ปอนนอนอปอนนอนอกล้วยกล้วยนนกล้วยวันนี้วันฮาโลวีนแล้วเนี่ย
กี่กล้วย
โอ้โห
กล้วย
โอ้โหมีทั้งกล้วยมีทั้งสตรอเบอรี่มีทั้งแบล็คเกอร์เลยเว้ย
กล้วย
มีแบล็คเกอร์มีสตรอเบอรี่มีกล้วยด้วยโอ้โห นี่
กล้วย
มันน่ากลัวมากเลยนะฮาโลวีนชุดไหนเนี่ย
กี่กล้วย
ฮาโลวีนธีมผลไม้เหรอจ๊ะ มันก็สิ อันแรกคืออะไรเอ่ยอ้าวก๊อกก๊อกก๊อกมีคนอยู่ไหมจ๊ะ เอ้ย
เย้
เฮ้ย รับแขกหน่อยสิวะ โอ้โหเด็กงอนอะไรอ่ะเอาไหนอีกเอาไหน เอ้ยเอ้ยมามามาเปลี่ยนเปลี่ยน เฮ้ย หลอกมาหลอกกลับไม่โกงโอเคลูกอมมาด้วย เย้ เย้ชีวิตในฮาโลวีนก็ไม่เลวเหมือนกันนะเนี่ย
เอา อาเนิน
น้องเลิฟเรา
เนินเนิน
ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
เนิน อาเนินเนิน
ไปกันต่อ
น้ำ
อ้าวน้องเลิฟเราฝึกว่ายน้ำนะเนี่ย โอเคตอนนี้กำลังฝึกลอยตัวเอาไหนดี ฮะคืออะไร โอ้โหตอนนี้น้องกำลังว่ายท่าฟรีสไตล์อย่างสุดเท่
เอาเอา
ไปกันต่อ
อาสอนเนิน
น้องเก่งมากไปกันต่อเลยกดเลย
เนินสอน เนินสอน
Халидоро.
เอ้ยพ่อว่าไง
Самолой.
ล้างรถเหรอได้เลยได้เลยอ้าวนอนจัดการล้างรถเลยนี่ฉีดเลยฉีดเลย เอาเลยน้องพี่ฉีดเลย ตอนนี้คุณรู้สึกไงครับ
น้ำ
ใช่ครับผมนี่คือการฉีดน้ำนะครับ เป็นการฉีดน้ำแรงดันสูง ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ครับ
น้ำ
ถูกต้องครับผมน้ำนะครับ ไปกันต่อครับฉีดฉีดเลยฉีด นั่นแหละฉีดเข้าไปฉีดเข้าไป เออ นี่พ่อนี่ ใช้รถก็ไม่ใช่ของผมทำไมไม่ล้างเองอ่ะ เออไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยนอนกดสิกดเลยกดนี่กดนี่ นอนกดนี่เลย เออมาฉีดนี่ต่อฉีดเลย ไปไป ฉีดไป โหพ่อเราไม่คิดเลยว่าพ่อจะเป็นคนอย่างนี้นะเนี่ย
รถ
รถพ่อแท้ๆทำไมพ่อไม่ล้างรถเองใช้ผมทำไมเนี่ย
รถรถใส่
ผมอยากจะใช้ชีวิตแบบเด็กๆทั่วๆไปอ่ะไม่ใช่มาใช้ล้างรถอย่างนี้
คนใส่
รถพ่อซื้อมาพ่อก็ล้างเองสิ เออเออเออนั่นแหละโอเคต่อไปเลยกดกดกดเลย ไปต่อฉีด ทำอะไรอยู่เนี่ยล้างรถใช่ไหม
น้ำ
ใช่แล้วแหละ
คนใส่
ใช่ ล้างเข้าไป นี่ว่าพ่อจะให้อะไรตอบแทนนะเงินกินขนมอะไรเงี้ย สัก20 บาทก็ยังดี ขอเงินกินขนมนะพ่อนะ ล้างรถคันนี้ ขอเงินกินขนมหน่อย โอ้ยสะอาดแล้วพ่อ สีน้ำเงินไม่เห็นชัดใช่
เอาตาเนิน
อ้าวไปกันต่อด่านที่12นะครับทุกคน อือหือชีวิตน้องเลิฟเรากำลังโอเคเลย อ๋อ ชีวิตน้องรถเราไปทำอะไรที่โบสถ์เนี่ยโอ้ไหว้พระด้วย นับถือศาสนาอิสลามหรือคริสต์เนี่ย โอ้ เฮ้ยทำไรอะ เข้าสู่ทางธรรมแล้วน้องเลิฟเรา
เจ็ด
ไปกันต่อ
เอาสาม
เกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ น้องเลิฟเราเข้าสู่วัยทำงานแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมวัยทำงานแล้ว หรือยังวัยเรียนอยู่ อ๋อวัยมัธยมปะ ใช่ไหม โอ้มีเพื่อนแกล้งโอ้ไม่นะโดนเพื่อนแกล้ง ทำไงดีจังหวะนี้ โดนเพื่อนแกล้งเราทำไงต่ออ้าวแกล้งเพื่อนกลับจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้น อ่ะสามสอง โอ้โดนต่อยกลับ มาอ่ะสามสอง เต็มตัวสามสองหนึ่ง นี่แน่ มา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 อย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดสามอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดมาทำตามพี่ที่บอกทำตามพี่บอกเอามือมาเอามือมาสาม
ไม่ ไม่ มา
สองหนึ่ง เห็นไหมนอนน้องเลิฟน้องเลิฟตายเลย นอนเห็นเปล่า
เห็น
เออทำตามที่พี่บอกรู้ไหม รู้ไหม
อืม
อืม ไปข้ามมาเรื่องเลย มานิ้วมา เดี๋ยวพี่ให้กดมา มากดเอาไหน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 เอา
พ่อ
อันสองมาอันสองมาเออ มามามา อ้าวโอ้ยโดนลุมสิ่งเงี้ย อ้าว เรียบร้อยเลยจบเกม จบเกมเลย โอ้ชีวิตน้องเลิฟมันเริ่มแย่แล้วเข้าสู่มัธยมเนี่ยจะโดนเพื่อนแกล้งเป็นธรรมดาธรรมดา อ้าวไปไปข้ามมาเรื่องข้ามมาเรื่องกดกดกดซิ เอาอันแรก อันแรกมาก็คือจัดการเลยเออไม่ไหวไม่ไหว จัดการเลยสามสองหนึ่ง ไปกัน สามสอง หนึ่ง เฮ้ยน้องเลิฟมันจะทนไหวไหมเนี่ยสาม สอง หนึ่ง นี่เต็มแรง เย้เย้โอ้
<laughs> เย้
เย่เย่อุ้ย อุ้ยน้องเลิฟเราคลองสาวด้วยอ่ะ
เอา
น้องเลิฟเราได้สาวเฉย
เอาสี่
ต้องสาวตั้งแต่วันนั้นไหม
เอาสี่
อ่ะไปต่อไปต่อกดเลยกดเลย น้องเลิฟเรามีสาวด้วย อ่า มามามาเดินไปกันเลย ไม่ต้องร้องสิไปไป อ่ะไป อ้าวโอ้ไม่นะ โดนชนคน อ้าวไม่ผิดเหรอ โอเคโอเค ไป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  อ่ะ
Yahoo!
โอ้แฟนน้องเลิฟก็สวยเลยเนี่ย
Imimina
อือหือ
Lemna.
อือหือน้องเลิฟเฮ้ย
Huh?
น้องเลิฟทำไร น้องเลิฟ น้องเลิฟทำอะไรเนี่ย
ฮะไม่เอาฮ่าฮ่าฮ่า
เนาะ ไปกันต่อทุกคน น้องเลิฟนอนอยู่กดนะ
นอน
น้องเลิฟนอนอยู่ ตื่นมาเหรอตื่นมาทำไงต่อครับทุกคน
ไม่หมอไปเตอ
อ้าว กดเลยกดเลยเอาไหนเอาไหนเออ อ้าว
พวกเธอ
ฮะ
Грейп Дина.
น่าใช่แฟนน้องเลิฟอ่ะ
Дуга, дуга. Аре, Пум-пум. Папа Йоми.
เอาเพื่อนเหรอ คืออะไรอ่ะ ฮะ วิ่งเข้าไปในป่าแล้วไงต่อ อ๋อคือไปวิ่งเล่นกับเพื่อนหรือไง
ไปโขดเอา
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
โข โข นวด
โอ้มีนกด้วย
นวด
อ่าก็คือเหมือนจะเป็นเพื่อนเนาะ ทำไมมันทำอะไรกันอ๋อออกกำลังกายเหรอ ไม่ทำอะไรอะกระโดดน้ำ
Ха!
เล่นน้ำกันเหรอ
น้ำ ไม่น้ำ
นี่น้องเลิกกับแฟน
ขวดน้ำโน้น
อ่ะเอาไหนเอาไหนเอาไหน
จีโผ
Oh.
นะ
โอ้น้องเลิฟไม่เล่นเหรอ โอ้เขาเล่นน้ำกันน้องเลิฟไม่เล่นอ่ะ
เอาเด็ด
ไม่เข้าใจทุกคนไอ้ choice สอง choice มันจะมีอยู่ choice หนึ่งที่เสียเนี่ย
Ha!
แล้วผมก็ ไม่มีอะ
Imimina Nola? Uh-uh.
โอ้ตอนนี้อยู่บ้านกันแล้วเหรอ โอ้เป็นความรักที่ทั้งอยู่กันนานเหลือเกินอุ้ย
Ah.
เขาจะปวดตับแล้วสิอ๋อ น้องเลิฟว่าติดเกมนะครับเนี่ย
Oh.
น้องเลิฟว่าติดเกมไม่สนใจแฟนเลยเอาไหน
เนี่ย สีฟ้า
อืม
เอาเอา เอา เอาสี
เกิดอะไรขึ้นโตแล้วเหรอโอ้ น้องเลิฟว่าโตอีกแล้วโอเคไปต่อ น้องเลิฟเริ่มเกิดเป็นวัยผู้ใหญ่แล้ว ต้องมีงานทำมาสิอย่างเงี้ย ไปทำงานอะไรดีอะ ฮะเอาไหนเอาไหนเอาไหน
เด
โอ้น้องเลิฟเราไม่เอาผู้หญิงคนนี้นะ เอาไหนเอาไหน
นี่
โอเค
นี่
เฮ้ย เอาลิงเลยเหรอ
อืม ปังยิง
อ่ะไปต่อไปต่อ
เอา
อ่ะกดเลย กดเลยโอเค โอเคเกิดอะไรขึ้นจังหวะนี้ต้องมีรอพอเอ้าทำไมอ่ะหนีทำไม เอ้าลิง เอ้าจังหวะนี้อ้าว น้องเลิฟเรา น้องเลิฟเราไปเที่ยวด้วยกับลิงแล้วโอ้โหป่วนไปทั้งเมืองเลยตอนนี้
นอน
โอ้โหโอ้โห
ทางยิง
โอ้โหโอ้โห โอ้โห น้องเลิฟว่าใช้ชีวิตกับลิงจะไปรอดไหมจังหวะนี้ เอาอะไร
ตังโง
Armana guy.
เฮ้ยให้แหวนลิงเลยเหรอ เอาเรียบร้อยลิงจัดการตายเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนมากดไป
เอาสาม
เออ อืมกดข้ามไปแล้วกันนะ ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนโอ้โหลิงป่วนเมืองเลย
อืม น้องยิง
ตอนแรกดูเหมือนจะรักกันดีอ่า
Armana guy.
นี่ให้กล้วยเลยของชอบไม่ใช่เหรอของชอบของลิงไม่ใช่เหรอ เออโอเคความรักของเรายังไปต่อได้ จะว่าไปน้องเลิฟเราก็น่าเหมือนลิงกันแหละ เอาไปกันต่อ โอ้โอ้
น้องยิง
คีลิงคีลิง
ขี้ดี ขี้ตด ยิงขี้ตดเทีย
โอ้โหใช้ชีวิต โอ้โหรักกันดี อือหือ รักกันดี เรียบร้อยเลยน้องเลิฟเรา มาใช้ชีวิตอยู่ในป่าในถ้ำกับลิง โอ้โหรักกันดีรักกันมากแล้วคือ น้องเลิฟเราก็คิดอะไรไหนเอาอะไรนนท์
ดิโนเสาร์
อ๋อจะเอามะพร้าวให้เหรอเฮ้ยเฮ้ยมะพร้าวโดนหัว อ้าวเรียบร้อยเลยตายเลย
ตาย
โอ้โห โหดเกิน ขนาดครับขนาดเป็นคู่กันนะเนี่ย
เอาอาซี
มันทำไมถึงโหดแท้ โอ้โหดิให้ขี่หลังให้อะไร ทำผิดนิดหนึ่งนี่ทำถึงตายเลยน้องเลิฟไปตายเลย นะ ว่ายน้ำไปจับปลามา
น้ำ
โอ้กินปลาด้วยเหรอ โอเค ไปกันต่อ ปึ๊บ
รถ
นกนกโอ้ยสัตว์มาเป็นสักขีพยานรัก โอ้โหขอให้รักกันไปนานๆนะโอ้โหมีลิงเป็นพ่อด้วยโอ้ยมีช้างด้วยโอ้โห รักกันไปนานๆนะ
น่ะ
นี่มีหมา
มาดูหมา
มีม้าด้วยมีหมีด้วย อือหือมาเป็นพยานรักกันเต็มเลย โอ้
นี่
โอ้ไม่นะ
งูนี่
เกิดอะไรขึ้น โอ้ คืออะไรอ่ะ
มด นี่มัดที่
ไปกันต่อ
Ah.
อ๋อคือลิงตายเหรอ อ้าวเอามาไหน
นี่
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 Oh.
เอามาไหน
Hey.
นี่
Oh.
เอาวันนี้ไหม
Boom, boom.
เออ คนนี้ไอคนนี้ มามามาคนนี้เลยเจ๊ไฝมาเอาเจ๊ไฝเลยเจ๊ไฝอายุ 35เหรอ
ไว้ เอา เอา
มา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 
เอา เอาสี่สี่
อ้าวไป
ห้า
Peligran
อือ
เอา
Melina.
หือเจ๊ไฝ
ห้า
Armana Guy.
โอ้โหมากินอาหารกับเจ๊ไฝด้วย
Doronana.
โอ้ยเล่นเกมกัน อือหื
Uh-huh.
อซื้อเสื้อผ้าซื้อของกัน
Ere.
พอเจอ
โอ้โหใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ดูดู
Rupo.
อะไรเนี่ย
Rupo.
เอาอะไรอ่ะ โอ้เจ๊ไฝจะเอาอะไรอ่ะ เอาไหนเอาไหนเอาไหน
แม่
อื
Ah,
ม
Branga.
เจ๊ไฝจะเอาแหวนเหรอเอาของแพงซะด้วย
Mufaha.
แล้วเราไม่มีให้เขา
Oh.
คือไงอ่ะ
Woohoo!
เอาไปกันต่อ
เอา
โหเราไม่มีเงินซื้อแหวนให้เขาอะไปต่อไปต่อ
เอา เดียว เอาห้า
เรามันจนเหลือเกิน
ห้า เอาห้า
อืมเลยอย่างน้อยเราก็มีโทรศัพท์ใช้แล้วเนี่ย โอ้คุยกันโอ้โหเราไฮโนโนโนอานนท์จะเอาอะไร
นี่
อืมอืม โห เกิดอะไรขึ้น โอ้โหโยนโทรศัพท์ทิ้งเลย น้องเลิฟเรา
Oh my God!
โอ้ my god ด้วยโอ้โห
เอาก็
โอ้ my god ที่แปลว่าแย่มากเลยนะเนี่ย
เด
เฮ้ยน้องเลิฟน้องเลิฟคิดทำไร น้องเลิฟคิดสั้นเหรอ อ๋อหยิบโทรศัพท์
Huh.
แต่ก็ใจคิดว่าคิดสั้น เฮ้ย น้องเลิฟ อย่าเพิ่งคิดสั้นเลยหนู
Hey, hey! Woohoo!
ชีวิตจะอีกยาวไกล
เอา
อย่าเพิ่งหยุดแค่นี้เพราะว่าสาวทิ้งสาวหรือว่าอ่กหัก
เอาสี สาม
ไปกันต่อไปกันต่อ
สี่สาม
อ้าว เดินไป
ปวดฉี่
เดินไปไหนด้วยกัน
Lysana.
โอ้โหโหยหนุ่มหล่อหนุ่มรวย
Oh my God!
เรียบร้อยเลยสาวทิ้งเลย เอาไหนเอาไหน
นี่
อื
อืม
แล้วอ่ะแล้วน้องเลิฟจะเอายังไงต่อ
หา Woohoo!
เอา สี่
เอาไปไปชีวิตน้องเลิฟเราไป ไป
หา
หืม ทำไรอ่ะ
กินน้ำโนน้ำโซ่
Hey.
น้ำ
ฮะ
น้ำ
ทำไรน้องเลิฟเรา
Branga.
โอ้ น้องเลิฟเราเอากาแฟมาเสิร์ฟให้หญิงคนหนึ่งเหรอเนี่ย อ้าวไม่อร่อยเหรอ
Ah.
เอาไหน
เนี่ย
เฮ้ยต่อยผู้หญิงเลยเหรอ โอ้โหผู้หญิงต่อยหมัดหนักกว่าดิเราตายเลย โอ้โหผู้หญิงหมัดหนักกว่าเราอีกอะ ไปไป
หา
ไปไปข้ามในเรื่องเลย อืม
Ah.
อ๋อเช็ดเหรอ
Naramai Luna.
เช็ดแก้วที่หกนะ และผู้หญิงก็โหนิสัย ไปต่อ ชีวิตน้องเลิฟเราดูแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนาะชีวิตน้องเลิฟเราดูแบบติดลบไปหมดเลยอะ แต่ก็ยังไปกันต่อได้ไป ไป
เอา
ไปไหนนี่เข้าน้ำ โอ้โหแล้วเต็มหมดเลยเหรอ อ่ะมาฉี่ก่อนได้ไหมอ๋อโอ้โหร้อยขี้ด้วย
<laughs> ขี้โดด ปวดขี้
ขี้ใส่โถฉี่โอ้โหน้องเลิฟเรา น้องเลิฟเราขี้ใส่โถฉี่
ขี้ ปวดขี้
น้อง น้องเลิฟขี้แตก น้องเลิฟขี้แตกไปไปไป
ขี้โดด
โอ้โหไม่ไหวเลยน้องเลิฟเรา โอเคทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ
เอาเก้า
ไปกันเลย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมใครดูถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับ
รถ
ไปกันต่อครับผม ฮะ เรามีเงินด้วยเหรอ เอาไหนเอาไหน
น่ะ
อืม เรามีเงินซื้อรถด้วย
เอา สี่
เพิ่งรู้เนี่ย
อาสาม
น้องเลิฟไปทำอาชีพอะไรเนี่ย มีเงินซื้อรถด้วย
ที่เสีย
โอ้โหขับรถมาเจอสาวสาวคนดีคนเดิม
รถ
สาวสนใจไหม โอ้โห อ้าวเรียบร้อยเลย เออตอนแรกมันทิ้งกูดีนะทิ้งมั่ง ให้รู้สักบ้างว่านี่ใคร โอเคทุกคนพอแล้วนะ เลขไปถึงไหน 30แล้ว
เอา เอาสี่พอน
ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูถึงตอนนี้ ขอบคุณมากเลยครับผม